สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้น ติดดาวกันเหมือนเดิมคัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ วันนี้วันอาทิตย์ มีมาฝาก สี่ อี พี เหมือนเดิม อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม คือตัวที่จะไปจัดบอลชุด จะไปจัดบอลเดี่ยว ส่วน อี พี สี่ เป็น ตัวทีเด็ดจากการทายสกอร์สูงต่ำ นะครับ ก็ใครชอบ อ่าชุดเดี่ยวฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม เป็นขุนพลหกตัว นะติดดาวให้ด้วย นะจะนำไปลุยสู้ศึกหากำไรในค่ำคืนวันนี้จากบอลโอเค ส่วน อี พี สี่ เน้นเรื่องทายสกอร์สูงต่ำ ก็จัดมาวันนี้สองคู่นะนำไปลงทุนเช็คเช่นเดียวกันครับ เรามาลุยกันที่ อี พี สอง ครับ สองคู่ ไฮเดนเฮลกับสตุตการ์ดโรม่ากับเรเช่ นะห้ามพลาดด้วยการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ไฮเดนเฮลกับสตุตการ์ดในศึกบุนเดสกันก่อนเลยครับ แข่งขันกันตอนห้าทุ่มครึ่งสตุตการ์ดบุกต่อครึ่งควบลูก ไฮเดนเฮลปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง มีอยู่ เจ็ด คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุด แพ้รวด นะ ก็ถือว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และก็ จะว่าไปแล้วการที่อยู่อันดับที่ สิบสี่ แต่มีเพียงแค่ เจ็ด คะแนน ไม่ได้มีความปลอดภัยใดๆเลยสำหรับไฮเดนเฮลในการ ลุ้นหนีการตกชั้น ในขณะที่สตุตการ์ด พวกเขาอยู่อันดับที่ สาม ของตาราง มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ก็ยังถือเป็นทีมนำ ยังอยู่ในกลุ่มนำ ยังลุ้นแชมป์ลีกได้ ยังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ นะครับ และฟอร์มของสตุตการ์ด ก็ ยังค่อนข้างทำได้ดี เพียงแต่ทีมอื่นที่อยู่เหนือพวกเขามันดีกว่า ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นละกัน คือต้นต้นต้นการ์ดดีแล้ว ดีกว่า ดีจนไม่น่าเชื่อด้วยซ้ำนะว่าสตุตการ์ดจะมาถึงจุดนี้ แม้จะผ่านแค่ไม่อ่าไม่ยังไม่ถึงสิบกว่าเกม แต่การยืนเกาะกลุ่มนำนี่โอ้โหก็แปลกประหลาดใจจะแย่อยู่แล้วนะสำหรับสตุตการ์ด อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้การเจอกันสิบครั้ง ปรากฏว่าสตุตการ์ดดีกว่า แต่ไอ้สิบครั้งที่ว่าเนี่ย ไม่ได้อยู่ในศึกบุนเดสลีกาเลย นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกจริงๆ ที่เหลือเนี่ยมันคือสมัยอยู่บุนเดสลีกาสอง แล้วก็เกมกระชับมิตร เพราะนั้นมันเลยดู เอ่อมัดเวทลำบากใช่ว่ามัดเวทลำบาก เพราะว่า เกมเนี้ยเรียนในลีกหลักเรามั่นใจได้เลยว่าสองทีม มีดีเท่าไหนก็จัดทีมเท่านั้น ส่วน ด้านข้อมูลจากพูลและแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพูลเชื่อใจไว้ใจสตุตการ์ด ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน ไม่เชื่อใจไม่กลัวไฮเดมเทลความเป็นเจ้าบ้าน ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องไฮเดมเทล ช่องเสมอก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งเพราะนั้นพูอยู่กับสตุตการ์ด แฮนดิแคปเป็นสตุตการ์ดหมูต่อครึ่งควบลูก เรทนี้เจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ส่วนเจ้าบ้านบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้น เจ้าทั้งห้ารายทั้งพูและแฮนดิแคปออกทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ด และเมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ <coughs> วางใส่ต่อสตุตการ์ดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะอยู่ต่อสตุตการ์ดครับนี่คือ อีกหนึ่งขุนพลของบอลโอเคที่จะนำไปลงทุนหากำไร คู่ต่อมา เช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปโรม่ากับเบรเช่ กัลโช่เที่ยงคืนตรง โรม่าต่อลูกลบห้า โรม่ากับเบรเช่โดยชื่อชั้นทีมโรม่าเหนือกว่าดีกว่าใหญ่กว่าลงเล่นในบ้านด้วย แต่โดยอันดับและคะแนนในตารางมองเลยนี่สองทีมกลางตารางเจอกัน แต่เพียงแต่ว่าจังหวะนี้ที่มาเจอกัน <coughs> โรม่าอยู่ในช่วงขาขึ้น พวกเขาอยู่อันดับที่เก้าของตารางมีอยู่สิบสี่คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ส่วนเลเช่อยู่ในช่วงขาลง พวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางมีอยู่สิบสามคะแนนแต่ผลงานห้าเกมหลังสุดไม่ชนะเลย เสมอสองแพ้สาม นอกเหนือจากนี้ สถิติการเจอกันสิบครั้ง ปรากฏว่าโรม่าทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน เพราะเอาชนะไปได้ถึงแปดครั้งด้วยกัน นี่คือข้อมูลพื้นฐานของโรม่าเลเช่ ส่วนข้อมูลจากพูจากแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจโรม่าเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องโรม่า และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเลเช่ ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องเสมอ มั่นใจโรม่าไม่กลัวเลเช่ไม่กลัวเรเสมอ แฮนดิแคปหนึ่งลูกของโรม่า เจ้าสี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังคงเชื่อว่าโรม่าจะชนะ และก็น่าจะกินแฮนดิแคปได้ด้วย และเมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ก็ต้องอยู่ต่อโรม่า เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ และนี่คือขุนพลอีกหนึ่งตัวที่บอลโอเคจะนำมาลงทุน บทสรุป อี พี สอง สองคู่ จัดไปตามนี้เลยนะครับ วางใส่ต่อสตุตการ์ด นะวางใส่ต่อสตุตการ์ดที่บุกไปเยือนไฮเดนเฮล และวางใส่ต่อโรม่าที่เปิดบ้านเจอกับเรเช่ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง รบกวนติดตาม ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม รบกวนติดตาม ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี สี่ ทายสกอร์สูงต่ำ รบกวนติดตาม ขอบพระคุณมากๆครับ